สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan บ้านสวนคือเก่าค่ะมาค่ะกินกาแฟนำกัน อากาศดีขนาดเลยจ้ะ เพื่อนๆก็ มีความสุขมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะสดชื่นสดใสกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ คำพูดเริ่มมีเวลาก็มาค่ะนั่งแห้งนำเอื้ออยู่นำ บรรยากาศบ้านสวนบ้านนอกบ้านนา สวัสดีลูกพี่ ข้าวเหนียวร้อนๆมาแล้ว
ครับ
เป็นชื่อเหรอ
เออ ลีลาขนาดพี่อันนอนได้เมื่อคืน
อัน
ค่อยๆเข้าไปเนี่ย
ไอ้บุญรอดเจ้าหัน
ค่อยๆ
Hij zei uh, de vadertje is heel uh, speling 's avonds. Met hem voor die heel rusten in de badkamer probeert daar te begeleiden. <laughs> เอาเข้าได้สิเหรอ
ฮะแล้วไอ้ก็ มันเอามาก็ลอยปีประตูปึ๊บ
โอ้ยามมันออกไปหน่อยานหมากิน
อืม
หมามาแน่เมื่อคืนเนี่ย
หมาว่าเมื่อคืนยิงสองเที่ยว
อืม
ดอกคำ
Twee keer vannacht.
ยิง เนี่ยอยู่แถวนี้แหละมื้อนี้อันเจ้าไปคือแล้วเมื่อกี้นี่
อันหมูน้อยหัน
แล้วอืม
อืมอืมขอบคุณหลายๆข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้
Hij heeft hem nog wel makkelijk kunnen vangen.
แล้วว่าอันมันก็จับได้ง่ายอยู่อะเมื่อคืนนี่มันเฮ้
เอาอัน หอบ ตอนแรกหอบเข้าสองเที่ยแล้วไอ้มันออกมา
อืม
เขาหอบทั้งพลาสติกดันก้นมันเข้าไป
Hij zei uh, twee keer moet hij vangen. En in de kooi uh, twee keer gevangen, maar hij probeerde, want hij is, uh, hij is bang voor wat, wat gebeurt. Je blijft er niet zitten. En dan later heb hij met die uh, grote soort, uh,
Zo.
ja, heb hij proberen en toen, toen naar binnen, ja, zei ze. Ja, hij is blijven. De honger hebben twee keer geweest.
Bij de varken te wil pikken.
Maar nou heeft hij toch in de badkamer gezeten.
Hij is in de badkamer voorlopig tot die, uh, <coughs> tot hij een beetje groot op hij aan de oplossing is, dan, uh, dan laat hij naar buiten. Ja, op de dak, op, op buiten, hè. Op de dak is gewoon uh, laten rondlopen. Hij zei, is ook vrij nu.
Hij speelt wel een beetje dus. Mm.
ทางทองหนุ่ม hem nu uh, Mister บุญรอด De varkentje, Mister บุญรอด heeft die naam gegeven. บุญรอด dat betekent uh, voor alles doorgemaakt, meegemaakt, hebt hij nog kunnen nog staan, kunnen nog leven. Gered zijn eigen, toch terug thuis gekomen. Hij zei, jij bent slim, <laughs> zei hij. Ja, hij is ook blij, hè.
Nou.
In plaats van drie heb één over. Dat is ook voor hem is ook. Uh, กาแฟก็หมดไปแล้วนะคะอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะพอดีอ้ายเอาข้าวเหนียวมาส่งค่ะนุ่งมาฮื้อฮ้อนๆเลยถามเรื่องอันอ้ายบุญรอดเนาะค่ะเนาะหมูน้อยนะคะก็ปลอดภัยดีค่ะเมื่อคืนนี้หมามาเลาะสองรอบเพิ่นบอกแต่ก็ปลอดภัยก็จากนั้นได้อยู่ส่ำเหนือเด้อค่ะเพราะว่าหมูน้อยตอนกลางเว็นนี่เพิ่นปล่อยเนาะค่ะเนาะกลางคืนจั่งเอาเข้าไปนำมัน นำเฮือน ก็จนอายในเอ็ดหาง ซื้อไม้แข็งมีค่ะหางแต่ว่ามันพันดันออก สงสัยเพิ่นน่ะหาวิธีเอ็ดใหม่นะคะ ก็ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะแฮ่งใช้ให้ฟัง ก็คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขแม่นบ่ค่ะทุกบ้านทุกคนเลยค่ะ อ่ะสวัสดีเด้อจ้า